โอ้ย ไหนมาเข้าเลย
โอ้เดี๋ยว
มันขี่ออกมาหรือเปล่าถึงก่อน มันได้ขี่ออกมา อ้าเบงจนขี่ออกมา ไม่อยากออกให้คนเห็น เบงขี่ออกมานำเนาะ ฮือคือบ่คือแท้
แต่ว่านมนมน้อย คือจั่งหูมีนมน้อยเนาะ บ่มันมีนมน้อยนะ
มันขี่ออกอยู่แล้วค่ะ
เออคนก็หารขา
ขาหยัง
ขาขึ้นน่ะขา
ขาวัวนะ
ขามันออกลูกอือ ออกลูกแต่ละโต
หูดังมันสิออกมานั่นเลยนั่นน่ะ
เออหูดังมันสิออกเห็นบ่มันหายใจอยู่นั่น
เห็นมันรูดรูดอยู่น่ะ
เออ
บ่แม่นไปหยุ่มไว้ที่นั่นอีห่านั่นบ่บ่
เขาไปคืนจอย
แม่พ่อแบ่งลูกให้ดังลูกออกพ่อให้ดังมันออกมานั่นน่ะพ่อเบิ่ง โอ้ยนมแม่ เบ่งลูกเบ่งเออนั่น
เห็นหัวบ่ตะติ
มันบังขามันแน่บ่
บ่หารเบิ่ง
เฮ็ดแล้วสองคนเหรอ
พอหันเบ่งแห้งถึงได้มันนอนลง
เห็นหัวมันบ่เห็นหัวมันออกมาบ่ เห็นหัวและติ
หัวคือขาเด้
ขาเหงาตืบได้สติ
ขามัน ขาออกมาเนี่ย
กำลังเห็นแต่ขามัน
เบ่งลูกเบ่งเบ่งเบ่งอ่ะ หัวที่ออกก็บ่ออก เหี่ยวมันบ่แตกมันมันทวงมันมันอยากให้ผงเหี่ยวมันแตก
ใส่ดึงบ่ใส่ดึงบ่ เดี๋ยวมันตื่นผมเนี่ยมัน
อืม
ตื่นคนนี้ก็ใส่ดึงออกเลย
ถ้าผงเหนียวมันแตกมันสิเป็นจั่งใด
มันก็สิ
เลือดบ่
แห้ง
ใส่ดึงออก
โอ้จะไปเฮ็ดมัน
เดี๋ยวไปเห็นมัน
เออเขาบอกให้ไปไกลหมดลูกมันดอก
แต่ว่าอันที่จริงเขาซอยดึงได้
ใส่ดึงก็ดีมันมัน
แม่น
เออ
มันบ่เจ็บมัน
แต่ว่ามันสิให้เฮาไปซอยบ่ทันนั่นแหละงัว
เออ
ต้องให้แห้งก่อนจะค่อยใส่ดึง ก็มันค่าอยู่ครึ่งหนึงผมต้องค่อยดึง
เออ
มันพอมันไม่แห้งมันเบ่งออกแห้ง
เห็นแล้ว เสียวแล้วครับเสียวแล้ว
หัวมันเอาขาหนา ถ้ามันเบ่งดึงเลย
ดึงเลยดึงเลย
ดึงดึงดึงเออ เร็ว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 อีกอีกเจ้าอีก
ให้หัวมันมอมอุ้
โอ
เออนั่นเออ
้ ย
ย
เออเออเออ
ออกจ้อย
เออื
อ ด
ดึงสีแดงดึงโลดจับหัวมันนำเนี่ยไหม
ดึงดึงอีกดึงอีกเจ้า
เอาพาเม
มึงตามัน
เออเออื่
อกี้เอาพามาให้เร็วเอาเอาพาถูกดักมาเร็ว
เออเออเออซอยซอยเออ
เอาเออซอยดึงมันเอออุ้ย
เออโอ้ยโอ้
ผากมึงเอ้ยเป็น
โอ้ตัว
ย
หยังหนอจังสิออกบ่ได้
บอกไง
ว้า
โอ้ย
ใหญ่แห้ง
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มเดี๋ยวมันสิเลียอันดึงเอาปากเอาปากมันออก
เออ อันนี้เมื่อกี้เอาพามาเร็วเอาพามาเสร็จปากมันออก
เสร็จเสร็จให้มันนะผ่าเสร็จเอาเพื่องน่ะเสร็จอันนั้นออกให้มัน
เสร็จ
เออ
สีแดง
ปากมันน่ะ
เอาปากมัน
เสร็จดั้งมันให้มันหายใจเอาเพื่องอัน
เออ
ผ้าใด
เออ
เออ
พากางเกงกัน
โอเคพอ
น้ำเงินน่ะนะ
นั่นแม่เพื่องข้างหลังมึงน่ะนั่นน่ะเพื่องเลยล่ะนั่น
มึง เออเออ
เสร็จออกเสร็จ
เสร็จตอนปากมัน
ปากมันให้ดั้งมันให้มันหายใจ
เออ เออตัวแม่
เอา
เสร็จเสร็จเสร็จ
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวแม่ละบาด
ตัวแม
ตัวผู้
่
ฮะ
ตัวแม่
ทำไม
โอ้ยบักหมีไม่เรามี
ให้อีกแล้ว
เฮ็ดให้ผิดหวัง
ถือใจบักหมีขาดตัวแม่
เอากางเกงให้เอากางเกงเสร็จออก
เขาอยากได้เต้าหู้
เนาะ
หมอตัวแม่นี่แหละมันจังได้อุ้ยตัวบักไงเง่าขลาด
เดี๋ยวแม่มันก็เลียดออก
หูยาวขนาด
เออหูก็ยาวอ่ะ
ให้มันเลียบัดนี้ไปเอาอันนั้นเด้อ
มันกับหูยาวคือแม่
ขี่แม่มันอยู่หม่องใดเอามาท่าใส่บื้ออย่าให้มันอย่าให้มันกัดเขาบอก
เจ้านั่น นั่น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 
มากัดอย่าง
ใส่ใส่บื้อมันนี่ลูกมันนี่
นั่นนั่นขี่มันนั่นนั่นเจ้านั่นขี่แม่มัน
เอาขี่แม่มันมาท่าอย่าให้แม่มันเลีย มันไปดึงกัดกินน่ะมันเห็นให้ใส่บื้อ